ครับผม นี่ครับผมใส่ปลาไหลห้องนี่ หยุดสูตรที่ใส่กันดีครับ หอยเชอรี่ครับ ปูครับผม โอ้ แตงหมองงามๆครับผม ใส่ปลาไหล อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวเขายุ่งขางครับผม โอ้อากาศดีครับผม เกี่ยวเขา งามเลยครับ อ่ะ เขาก็มาหาอยู่หากินนี่แหละครับผม มาหลบอิสานเมืองเหนือครับผม ตอนนี้ก็ลงกันกลับขึ้นมา อยู่ทางเหนือแล้ว อ่ามันนี้ก็ใส่ปลาไหลครับผม อ่านี่ครับไปตุ่มมาใส่ นี่ให้ ท่านคิวจัดการครับผม
ยอดเลย
ท่านคิวจัดการครับ ทำการใส่เหยื่อครับผม ตำใส่กันครับผม หอยเชอรี่ กับกระปูครับ แจ๋ว หนึ่งเฟี้ยงปกเลยครับผมเออดึงหยาเงินเฟี้ยง พอผิด อ่ะ ครับผมนี่ก็อีกหมองหนึงครับผม โอ้แดดกำลังร้อนครับผม สี่หาโมงแรงครับผม
ฮ้อนคนก็ฮ้อน
บ้านคิวจัดการครับผม ไม้ที่มาใส่ปลาไหลได้หลายแหละครับผม ไม้นี่ก็เลย น้ำลงก็เลยลองมาใส่ตุ่มลงมือครับผม สีมันคือเก่าวะ คอยติดตามครับผม ติดตามกันยาวๆเลย โอ้ อันก็ไม่กันน้อย ไป ใส่ตุ่มกันครับ ครับผมนี่ก็อีกวงสุดท้ายครับผม ท้าย
ไม้ที่เด็ด
อ่า ตั้งแต่ว่ามา ตั้งแต่มายามน้ำกันครับพี่น้อง คักเลยผมว่านี่ น้ำกำลัง ไหลพอลิดๆดีครับผม น้ำกำลังนิ่ง อ่ะ ใส่เงี้ยครับผม จังจังจัง ผมว่าบ่น่าพลาดนะ จะตุ่มปลาไหลงวดนี้
อะไรครับ ใส่อย่างเดียว
หลังที่หาดเลย เดี๋ยว ก้อยมากคักๆเลยครับปลาไหลนี่
หวาน
อ๋อมัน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  มันเด้อ เจ้าปู เจ้าให้เจ้าหน้าเอ้ย นี่เท่าไรก็จับยัดใส่จนเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะว่าเบิ่งตามยามน้องกันครับพี่น้อง มื้อเช้าครับผม
บรรยากาศสวยๆ
โอ้บรรยากาศ เนี่ยมันแรงครับผมบรรยากาศงามๆ เกี่ยวเขาครับผม รถเกี่ยวเขาของผึ่งลงพอดี
เจ็บอะไร
งามเลยครับผม
เศร้าก็ไรแหละครับ
เต็มอุ่มพอดีครับผมก็ต้องไป ไทยดันก่อน ไทยเขาลงรถหกล้อก่อน นะครับผมเก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับผมยามแรงครับผม
บ่ไรครับหน้า
บรรยากาศทางเหนือ
บอกให้อย่างนั้นบ่ไรครับหน้า
<laughs> ทางลำพูนครับ หน้ากับว่าหลายครับเบิ่งอยู่นี่ประมาณ สามสิบไร่ได้อยู่ สวยๆครับมันเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ครับผมอ่ะถึงตอนเช้าครับผม ตอนเช้าเขากับว่ายามปลาไหลครับผม
มามาครับ
มา ผ่านชิว
อ่าครับ
ไป เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมึงกันนะ
โอ้ใส่ใบมือเป็นไงเนาะ มีโตวะเนาะ
นี่ครับลังแรกเขา ลังแรกเขา
เรื่องได้ มีโตวะ
แล้วก็มึงกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเปียกว่าเปียกรุ่นมาเนาะหัวได้รุ่นมาเลย อู้
โอ้
อู้มีตัวครับมีตัวมีตัว
โอ้มีตัวครับผม
สองสอง
สองสองครับผม
สองสองครับสอง
สองตัวสองตัวมามาเอาขึ้นนะ
สองสองสอง
ขึ้นนะขึ้นนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ่าเอาถุงมาใส่ถุงมาใส่
สุดยอดสุดยอด ได้สองได้สอง
อ่าเดี๋ยวสองตัวแล้วครับลังแรก
ได้สองครับ
อ่าสองแรกเดี๋ยวสองครับผมงามงามงาม
โอ้เงี้ยใช้ได้อีกตัวนี้
อ่าเนี่ยใส่ดีครับ
ได้สองได้สอง
อ่า
เท่เร็ว
อ่าเทเลยครับเทเลย
เท่ได้น้ำ
โอ้สองตัวครับผมเดี๋ยว
โอ้ได้สองครับ
อ่างามครับผม
งามงามงาม
อ่ะมึงตัวต่อไปครับ ครับผม ก็จุด อีกจุดหนึ่งครับผม
โอ้โหไม่เหยียบตุ่ม โอ้มีตัวอยู่
เฮ้ยมีบ่มีบ่
ไอ้ตัวนี้
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย โอ้คน
ใส่หมูไหม
โอ้ โอ้เดี๋ยวตัวหนึ่งครับผมตุ่มนี่พานนี่ มองนี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งครับนี่
ตัวนึงครับ ได้ตัวนึงได้ตัวนึง
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า ไป ครับผมสรุปวันนี้ก็ได้ ยำตุ่มมา ได้สี่ตัวครับผม ประมาณปลาไหลแต่กับพ่อ ต้มยำครับผม อ่ะต้มเป็ดปลาไหลครับมื้อนี้ครับผม
ใส่ขึ้นเดี๋ยวนี้
ครับผมอ่าครับผมนี่ก็ต้ม เป็ดปลาไหลครับผม น้ำแดงจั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 ง ก็ได้เวลาแล้วฮะต้มเสร็จแล้วครับผม อ่า เออจังครับผม
เออ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขุด ในภูเขาเลย
เออเป็น สุดยอดครับผม น้ำแดงอีกครึ่งครับผม
ปลาไหลน้ำแดง
มาเลยพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมโอ้ เลยครับสี่ตัวครับผมนี่
มามาลงปลาไหล
นะครับผมมาพี่น้อง
อืม
กินต้มปลาไหลน้ำกันครับผมต้มเป็ดปลาไหล จัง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 
มามาข้าวเหนียวไม่ไม่ห่อนๆใส่กัน
พอครับผม
มา มาขัดมาขัด เบิด เบิดเลย
อืมขัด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 มามา
เย
เอาเลย้ จดจด
ชิมไปนี่
ผมนี่ครับ
เสียบบ่
ถูกง่ามครับผม
อืม สุดยอดเลย แกงเห็ดจะตำพี่ได้อีกบ่
อืม ตำพริกใส่น้อยครับ
อืมชิมตัวใหญ่มันกันนะ
สุดยอดกันนี้ผมมีอีกแล้ว
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับมื้อเช้าให้เราได้สี่ตัว ตุ่มหาหลัง
กับบ่อนั่นปะเนี่ย บ่ถือว่าบ่คักปานใดแต่ก็พอได้กินครับผม
อืม
อืม
อืม มองคำใหญ่
ฮ้อน
เบาๆเว้ย
<laughs>
โอ้เรื่องของพริกพริกผงห้วยอันนี้ก็เผ็ดแล้วนะ
มีครับโมยเจ้า มาเลย
อืมคำใหญ่
อืม
คำใหญ่
จังๆครับผม ส่วนน้ำก็คักแล้วอืม เงี้ยเอื้อนเจ็ดปลาไหลกินน้ำแกง <laughs> อืม ผมห้วยเลยแจ้วอู้คัก
ดีป่ะ
อืมเป็นไงจังอืมทีมงานหน่อยเนาะ
อืม
ทีมงานอะไรคักเลย เดี๋ยวลงไป
ได้หลายกว่านี้มันก็จัดมือเดี๋ยว เฮ็ด จัดโต๊ะจัดทีมงานผม
อืม
มือเบิ่งก่อน มือหนึ่งมือมือไม้มือไม้เฮา มือนี้ ผิดพลาดหน่อยนึง
เป็นเออเริ่มเป็นเริ่ม ก็มีร้านกำลังดี ได้หลายกี่ขี้ขัน ครับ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 พี่น้องมาเลย
มามาครับมา
มา
อืมสวดน้ำ
มาพี่น้องโอ้ครับครับ โอ้ เอาหน่อยกันห่อนห่อนแห้ง <laughs> ห่อนอะไรกันมันกับบ่ขึ้นละ อืม
อืม โอ้ใส่นี่
อืม
เพิ่นเพิ่งมักใส่ครับ บ่เป่าบ่ได้เริ่ม
รดน้ำมาไปหนึ่งทักน้องก็ว่า
แกง
โอ้ย
แกงนี่เผ็ดแซ่บดีครับ
อืม แนวแก่ข้าวจังหน่อยนะแก่แก่ข้าวจังหน่อยจังหน่อยนะจังหน่อย
แก่ข้าว
แก่ข้าวจังหน่อยจังหน่อยนะ ขอจังหน่อยนะขอจังหน่อยนะหืม ต้องแก่ข้าวครับผมของมูนี่มันต้องแก่ข้าว ต้องมีแก่ข้าวจังหน่อย
แก่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้
บวกเดียวพ่อครับผมบวกเดียวพ่อ
อืม
พ่อกินข้าวแซ่บครับผมแก่ข้าวแก่ข้าวจังหน่อยน้อยนึงครับผม มาพี่น้อง
น้ำน้ำกินข้าวแซ่บ
หูกันครับผมหูกันแก่ข้าวแก่ข้าว
น้ำกินข้าวแซ่บ
อ๋อเงียบแตก
เรื่องแล้วเข้าสู่เลยครับดังอ่าง อืม
เดี๋ยวครับผม ให้เรื่องกินของกันเลยคักๆเลย ต้องร่องต้องร่องครับต้มเป็ดอะไรเนี่ย ใส่บีแกงครับผมใส่บีแกงน้ำข้นนึกเลย
เผ็ดดี
หอม
เผ็ดดีหอมหอมหอม
สุดยอดเลยครับ
อืม อืมของแท้ครับ
โอ้
ของแท้ของแท้ เพิ่นเพิ่นมักใส่เพิ่นมักใส่
โอ้
แต่ปลาคอนี่บ่ทันผมหรอกครับ
<laughs> ปลาคอนี่หลายคนอยู่บ่ท่านจะคนวะ <laughs> ปลาคอนี่หลายแห้ง นี่ครับ บาลบอิสานเมืองเหนือตัวนี้สี่ครับ ใส่แบบนี้ใส่ใส่เลยเต็มเต็มเลยครับใส่ นี่
อืม
อืม
อืม ครับครับ
โอ้ เดี๋ยวครับผม อืม
อื สุดยอด
ครับ ทุกตัวนั้นครับผม บรรยากาศบ้านๆทางเหนือครับผม
เอามือนะ
ทางลำพูน
อ้อมเหนือเนาะอ้อมหนูเฮา
อ้อมหนู หนูนานี่ต้องหนูหนูครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวไปใส่พ่อแม่พี่น้องมึง
เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้อง
หนูทางเหนือ เอาไปสั่นตอก เดี๋ยว
ครับ
ให้มัน เหมาะสมกันครับให้มันสม ให้มันถึงยามมันคักๆกันตอนนี้ก็ท่านดีปานใด ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวของครับตอนนี้ คือบรรยากาศบาง ตอนไปใส่นะครับคนเกี่ยวเขาพอดีครับผมบรรยากาศเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ
สิคักอยู่เนาะปีนู้น
จังครับผม อืม
หมองใส่ปลาไหลแล้วเนาะ
อืม แซ่บๆครับผม
ต้องหากินก็สดต้องมาแช่ครับหากระแช่ตู้นี่บ่เท่าแรง
เออหาแช่ตู้มันเสียรสชาติจังหน่อย แต่หามาจังซี่ หาหามาต้มเลยสิบ่ทาอยู่
ต้มเลย แล้วต้มกับผัดเผ็ดแซ่บ
ใส่เบ็ดผมก็เบิ่งแล้วก็ บ่คือใส่ตุ่มครับรสชาติบ่คือกัน เพราะว่าใส่เบ็ดเลือดมันออกครับผมอันนี้ใส่ตุ่มมาสดๆนี่ เฮาก็เอา น้ำเมาครับน้ำเมาเทให้มันกินจักหน่อยมันก็นอกครับผมนี่แหละแบบนี้แหละแซ่บกว่าสุดยอดแล้ว
ขาเชื้อก่อน
อืม เห็นมันนอกครับผมเห็นมันนอกก่อนน้ำเมาใส่ คนที่คนคนที่กินปลาไหลก็จะหู้ครับผมน้ำเมาคืออย่างนี้ครับผมนะ
มามา อืม
จัดเลย อันเป็นทางทางอีสานก็จะเป็น สี่สิบครับผม
อืม
ทางอีสานทาง สารคามทางอีสานแหละครับผมส่วนอีสานจะเป็นสี่สิบแต่มาทางเหนือก็เป็นสามหาครับผม <laughs> สามหา หูกันครับผมหูกัน <laughs> นี่ครับปลาไหลข้างหน้าผม อืม
ครับครับ
อืม
โอ้ใส่ครับ หัวหน้าเพิ่น
อืม
หัวหน้าเพิ่นมักใส่
จัง
หัวหน้าเพิ่นมักใส่ครับ แต่ปลาคอเนี่ยผม มักก่อนเพิ่น อะไรใส่มันยาวครับ
อืม
หัวหน้าเพิ่นเลยมัก
<laughs> อืม นี่ ใส่ไปเลยครับผม
ดูนะหาหนูเดี๋ยว น้ำแห้งแน่หน่อยว่าหาเบิ่งปรากฏครับหาปลามาหลาบบ้านเฮา เมนูหลายเมนูครับ
อืม
แล้วมีมีมานำเสนอ
อืม เรื่อยๆครับผม มีเมนูนำเสนอเรื่อยๆครับผมเราลบอิสานเมืองเหนือ
อีสาน อีสานมาอยู่สายเหนือหากินทางเหนือ
อืม จึงได้ก็ฝากติดตามช่องไว้นะครับผมอิสานเมืองเหนือ ทั้ง YouTube ทั้งเพจ ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ กันไป จัง อยู่ตอนนั้นครับผม อืม
คักคัก
เรื่องดีครับปลาไหลที่ตัว
กำลัง กำลังมั่นเลยปลาไหล
สองคน สองคนปลาไหลที่ตัวสองคน
ปลาไหลกำลังมั่น
กำลังมันหนาหนาว
น้ำเริ่มมั่นเลยเนี่ย
อืม
เบิ่งเรื่องน้ำมันเริ่มมั่นนะ
ไหลหนานี่แหละแซ่บครับผม เพราะว่าช่วงหน้าฝนกักตุนอาหารหลายวันนี้เขาหนาหนาวมันเดือดคือว่า กันหนาแรงก็เขาง่ายครับผมเขาง่ายก็แซ่บอยู่แบบนึง
เอาง่ายก็สิหอม
อืมเนื้อ หอมครับพี่ แต่มันก็ลำบากหน่อยเขาง่ายเดี๋ยว <laughs> ว้าย
อืม
นี่ หางสุดคือซื้อคือคือสู่หัวสุดครับผมหัวสุดนี่ครับผม
คักคัก อืม
อืม หัวสุดนี่ครับคือเพื่อ
ดูเป็นแซ่บครับหน้าเพิ่น
อืม
สุดยอดเลย หน้าเพิ่น ดูคัก
จัง ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บก็ขอให้กินข้าวแซ่บด้วยครับผมกับเจอกับอาหารที่เจ้าของมักนี่ใส่มันเต็มที่ครับผม ให้ ความสุข เที่ยวมากครับก็บ่สู่การกินครับผม การกินนี่ผมคิดว่ามันมีความสุขที่สุดแล้ว <laughs> กินกินอาหารที่เฮามัก อืม สำหรับผมการกินนี่สำคัญครับผม
อืม
อืมจัง โอ้โห ต่อเฮาโอ้ย สุดยอดดีเลยครับ เนี่ย ตัวหน่อยเลย
คักคักพี่น้อง โอ้ ไป ถึงบ้านเนี่ยกินข้าวเนี่ย ต้มปลาไหลอยู่เนี่ยกับพี่ลบเนี่ย
อืม จังจังครับผม
สองคนคักคักกินดีมเลยแข็งๆมือเนี่ย
อืม
มือนี้ทีมงานเมื่อวาน
อืม
ทีมงานวางนี่มาแล้ว ข้ามเขา ไงใช่พี่น้องเมืองดู
อืมดิปุ
ข้ามสัดส่วนไหม
<laughs> บ่หลากินปกตินี่แหละ
วันเฮ็ดคือเบาเหินได้ไหม
บ่
ยัดเนี่ย ยัดโซ่พี่น้องเออ
กินปกติเลยครับผม เออใส่ครับผมเฮ้อ
สมบูรณ์มากใส่อยู่
สำหรับเบ้าลบกันเกี่ยวกับปลาไหลไม่มีหม่องทิมครับผม <laughs> ทิมแน่ตะดุกหัวนะครับ <laughs> ยำบ่ได้ <laughs> นี่
อืมหางสุดหางสุด
อ๋อนี่หางสุดนี่หางสุด
อืม
หางสุดครับหางสุด
ดูหางโซ่ด้วยครับ
ตอนนี้มัน มันมีสองคนครับผมก็เลยได้กินเล็กน้อย
ขัดขัดพี่น้อง
อืม จัง อืม จะเหมือนบ่คือเฮาสี่ตัวเนี่ย <laughs> สุดยอดครับผมสองคนสี่ตัวถือว่าสุดยอดแล้ว อ่ะ
ประมาณสัก โลครึ่ง
อืม
สี่ตัวหนึ่ง
แม่นครับ
โลครึ่ง
ประมาณนี้แหละ โลนิดๆเลยครับผมโลนิดๆครับผม
ครับผม
ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย
ครับ
ก็ เอาล่ะด้วยปลาไหลครับผมต้องเปลี่ยนปลาไหลง่ายๆเนี่ยครับผม โอ้
อืม
นี่ครับผม
อืมครับครับ
สุพี่สุน้องเบิ่งสำหรับคนที่มักเลยครับว่าอะไร คนว่ามักอะเบิ่งเอาบรรยากาศครับผมการกินกันยังให้กินให้ทุกคนกินข้าวแซ่บครับผม กินข้าวแซ่บปลอดภัยครับผม
แนะนำเมนูต้มเป็ด ต้มเป็ดปลาไหลครับ
อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนมีความสุขกันทุกคนในยุคในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับผม
หาอยู่หากิน
ครับผมหาอยู่หากิน ตามภาษาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่ลบอิสานเมืองเหนือก็ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับ